แม่กับพ่อไปทำงานกันเด้อ แม่กับพ่อไปทำงาน เอา น้องอยู่นำกุกกะลิกแม่ลูก เป็นหยัง เอา น้องอยู่นำกุกกะลิกแหม เอา เดี๋ยวแม่มาฮับเด้อ เดี๋ยวแม่มาฮับน้องเด้อ เอา
แป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อมา
เอากุญแจไปนำเลย
อาบน้ำก่อนนะ อยู่กับแม่ก่อน พ่ออาบน้ำ
อาบน้ำไปทำงานกันเด้อ มา มาหาแม่มา มา มา มาหาแม่มา เอา เดี๋ยวแม่ก็มาฮับแม่ แม่มาฮับน้อง
พ่ออาบน้ำก่อน เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวพ่อมาอุ้ม
เอา เอา พ่อไปทำงาน บ๊ายบายพ่อก่อน บ๊ายบายพ่อก่อนเร็ว เอา
พ่ออาบน้ำก่อน เดี๋ยวพ่อมา เดี๋ยวพ่อมา พ่อพาไปซื้อขนม
<laughs> พ่อไปอาบน้ำ ให้พ่อไปอาบน้ำไป เอา เอา เอา
ได้อาบน้ำกับพ่อแบบนี้นะ
เดี๋ยวไปหาตังค์มาซื้อไอติมนะ หาตังค์มาซื้อไอติม น้องไม่กินแล้วเหรอไอติมอ่ะ
ไปให้พ่ออาบ ไปอาบกับพ่อไหม